ไอ้เหี้ยก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย เริ่มร้อนละนิดนึงนิดนึงเริ่มร้อนละ
โอ้โห
เออนั่งกินข้าวก่อน วิ่งไม่ได้
โอ้โหเขาวิ่งได้แล้ว
I love you.
ทามพี่ทามเป็น
มันมีคนบางคนล่วงลงมา ล่วงลงมาจากต้นไม้อะเมื่อกี้เห็น
อะไรวะน่ะ
คุณเมย์ คุณล่วงลงมาอย่างนั้น
ใครเป็นนะสรุปเนี่ย
กูกู
คุณเมย์คุณเมย์มานี่คุณเมย์
เออ
คุณเมย์ข้างบนนี้ข้างบนนี้เข้ามาเข้ามา
ฉันมาบนต้นไม้
หันหลังกลับมาหันหลังกลับมาอย่าไปนะ
ใครอะ
โอ้เขาเชื่อนเต็มเลย
นี่นี่นี่ทางนี้
ตาม
คุณเมย์
ว่า
ท้องฟ้าเป็นไงบ้างสวยป่ะ
ตามตามผมมาเนี่ยตามผม
พี่ทามพี่ทามกด เอฟ หนึ่ง อยู่ป่ะเนี่ย
ไม่
เพิ่งกดเมื่อกี้เนี่ย
โอเคได้
เฮ้ยหลบเร็วหลบ
ต้องหัวใหญ่แล้ว ต้องต้องหัวใหญ่ด้วยเหรอ
ต้องหัวใหญ่พี่
ใช่ต้องหัวใหญ่พี่มาหลบทางนี้ดีกว่าทางนั้นเขาเห็นนะ
สิบนาทีหาเลยเหรอห้านาทีก็พอแล้ว
ก็เนี่ยห้าเนี่ย หมายถึงว่าห้าที่การซ่อนแล้วก็แอบดีกว่าจะหมดเวลาเป็นหนึ่งนาทีในการแอบให้เวลาแอบหนึ่งนาทีส่วนอีกห้านาทีก็คือการให้ผู้ให้ให้อันน่ะ หา พี่ทามไปทำอะไรตรงไฟอะพี่เห็นไก่สองตัวป่ะพี่ เป็นไงบ้างพี่ตรงนั้นอะ พี่รามพี่รามเป็นไรเอ้ยพี่รามเป็นไรป่ะเจ็บขนาดนั้นอะ เอาพี่รามพี่รามพี่ราม
ไปละ
ไอ้อยู่ตรงนี้วะ
แตก
ไปหนึ่ง
เมย์เป็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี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 ่รามเป็นพี่ เอ้ยพี่รามเข้าไปเข้าไปทำอะไรในนั้นอะพี่
หาหาของกิน
อ๋อเหรอ
เอามาให้ด้วยเอามาให้ด้วย
อ่ะพี่ออกมา
ตายแล้วตายแล้วตาย
ทำไมพี่ต้องออกไปหา
ถ้าโดนแปะเราเป็นอะไร
พี่ผมซื้อเนื้อมาหา
ก็เป็นพี่ปรับเป็น spectator เลยพี่
ยังไงอะ
พี่เห็นไทม์ชัดเจนแต่ไทม์มันไม่เห็นพี่
game mode อะ
สาม
เอ้ยพี่ผมขอโทษผมขอโทษแป๊บนึง
ใครยังไม่โดนแปะเนี่ย
ยังยัง
พี่รามพี่รามขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้
โอ้ใครมัน
ไอ้มอนมอนวิ่งหนีทำไมอ่ะมอน
ไม่รู้กูลืม อย่าพูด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  เขาไม่เห็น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 
ชอบอย่างนั้นสินะ
เขาเห็น อ้าว
เอา
เขาเห็นโอ้ชิต
ลืมกินอาหาร
ตึมตึมตึมตื้อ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 
แป๊บ
ม่อน
เยอะเลย
ม่อน
ม่อนแตกเงินเสีย
ยังยังไปดูกูก่อนเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ม่อนเฮ้ยเฮ้ยเห็นม่อนแล้ว
ม่อน
ฮะ
ทำอะไรก็ได้เลยใช่ปะ
ฮะ
ทำอะไรก็ได้ยกเว้น game mode ใช่ไหม
ใช่ห้ามเสกพี่ห้ามเสกของต่าง
เฮ้ยยังไม่รู้ ยังไม่รู้
งั้นก็ซ้อมไปแล้ว
นั่นใครหน้าตา
เดียวได้ไงล่ะ
เราอะ
พี่ยังไม่ตาย
เมย์ตายอยู่คนเดียว
ก็คือทำอะไรก็ได้ยกเว้น
ๆหมดเวลา
game mode
อะไรวะเนี่ยฆ่าได้คนเดียวอะไร
ไอ้เหี้ย
ใช่ห้ามแล้วกันเดี่ยงก็แค่ก็คุณก็แค่แค่หนีเข้าไปแอบแค่นั้นแหละจนกว่าเวลาจะหมดเหลือเวลาอีกสามสิบห้าหรือเหลือเวลาอีกสามสิบห้าวิในการในการ
มีคน ฆ่าผมครับ ทุกคนมีคนบูลลี่
อะไรไม่เกี่ยว
บูลลี่ผม
ใครบูลลี่อะไรไอ้รู้ละใครบูลลี่พี่ราม
สวัสดีทามเอ้ยไม่ใช่ทาม
อ๋อ
พี่รามทำอะไรพี่
จะปาขาด
พี่เมย์อย่าลืมกด เอฟ หนึ่ง ด้วยนะพี่
ทำอะไร
โอ้ย
ต้องทำได้จริงอ่ะ
พี่เมย์อย่าลืมกด เอฟ หนึ่ง นะพี่นะ ถึงด้วย
ห้ามทุบบล็อกอะไรใน Minecraft เหรอไม่มีทางฉันจะ
เริ่มเลยพี่เริ่มเลยพี่เมย์
ใจเย็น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 
ก็มันหมดเวลาซ่อนแล้วก็มันหมดเวลาซ่อนแล้ว
ใจเย็นนะทุกคนทุกคนใจเย็นก่อนนะทุกคนใจเย็นให้ให้โอกาสเราหน่อย เรา
พี่รามทำอะไรข้างล่างอ่ะ
เราเรากำลังจะประท้วงไง
พี่รามดูข้างบนหันหันหลังมาดิพี่หันซ้ายพี่หันซ้าย
ขอขอขอบล็อกสักหกสิบสี่บล็อกไว้หนีได้ไหม
ไม่ได้พี่ห้ามห้ามใช้ห้ามต่อบล็อกผมบอกไปแล้ว
พี่เป็นดรีมเหรอพี่
ฮะ
พี่เมย์เริ่มหายังฮะ
ยังฮะ
อ้าวก็มันหมดเวลาซ่อนแล้วพี่
หมดแล้วเหรอ
หมดตั้งนานแล้วพี่กด เอฟ หนึ่ง เลยนะ
อ่าพี่เข้าน้ำ
เดี๋ยวเหลือเกิน
เอ้ยลืมต้องเอาของไปด้วยใช่ไหม
คุย
ต้องต้องเอาดาบไปพี่ต้องเอาแค่ดาบไป
กูตกเองไง
อุ้ยข้าวไก่
เราว่าเราหาง่ายสุดแล้วนะ
ทำไมวะพี่
นะ แค่เมย์หันเมาส์เมย์ก็มองเห็นแล้วอะ
มันนอนอยู่
น่ารักนอน
แล้วมึงไงบอกห้ามนอนไงไอ้
อ้าวผมไม่ได้บอกผมบอกห้ามห้ามตีบล็อกห้ามถูกบล็อกต่าง
พี่ราม
พี่พี่ขอโทษนะพี่
พี่รามข้างบนบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ก็ก็ตาย
ๆพี่เมย์ไม่เห็นเหรอ
เย็น
กูว่า
เห็นแต่ว่า
โอ้ยเชี่ย
อืม
เอาสวัสดีพี่
ตึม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 
ชิบหายละ
ตึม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 
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยใครทุบบล็อกวะ
ตึมตึมตึม
เฮ้ย
ตึมตึม
เนี่ยคือแมปมันเล็กอะเอาจริงวะ
เล็กตรงไหน
เรียกว่าให้แบบให้มาสร้างแมปกันหน่อย
ใช่
เอางี้ ทุกครั้งที่มีคนตายอะให้สร้างพื้นที่ลับเว้ยแนะนำนะสร้างพื้นที่ลับน่าจะดีสุดละพื้นที่ลับที่แบบ คนหามันไม่รู้อะ
เฮ้ยตรงข้ามนั่นใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหวัดดี
สวัสดีทำไมพี่ไม่พูดนะพี่เอ็ม
โอ้โหหายากแบบนี้
ฮะ อะไรนะ
เอ้ย
เฮ้ย
ถ้ารับไปจนแบบว่าไม่สามารถหาอะไรก็ต้องใช้กันไอ้นี่นะพี่นะ
เฮ้ย
ใครไม่รู้เดินมาตรงนั้น
ไกลมากไกลมากไกลมาก
ก็ใบ้ไงก็ใบ้ไง
ตอนนี้เหลือใครเหลือสามคนเหรอ
อือฮึ เอาแบบมีทางเข้าแล้วก็มีทางออกนะพี่ไม่เอาแบบว่าทางมีแค่ทางเข้าแล้วก็แบบปิดไม่ให้ใครเข้าแล้วไม่ให้ใครออกแล้วอะ
เออก็ก็อย่างนั้นก็พี่ก็มีนะ
อือฮึ
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ในเกมไง
ไม่ได้ยินเสียงนี่เหรอคุณเมย์
อยู่อยู่แถวนี้แหละ
อุ้ยอุ้ย้
โอ โชคดีนะคนตรงนั้นนะ
พี่ว่าพี่ต้องพี่ต้องเล่นระบบ cobblestone เอ้ยไม่ใช่เล่นระบบไอ้นี่พิเตอร์ป่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหลือใคร
เหลือ
ไหนสร้างบ้านตรงไหนต่อเนี่ย
เหลือใครอ่ะ
เหลือผมครับผมผม
เหลือใครนะ
เหลือหัวฟ้า หัวฟ้าหัวแดงอ่ะสองคน
สีฟ้า
เสียงทุบบล็อกแม่งหลอนชิบหายเลย
เนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
เมย์ข้างบนเป็นไงบ้าง
แอบแอบตรงนี้จะดีเหรอคุณเอ็ม เออ
เอ้าดีสิ
มาดู
<laughs> ดีสิ
มาดู
ไม่ปลอดภัยเลย
มันเคยมีที่ไหนปลอดภัยด้วยอะ
<laughs>
อ่า <laughs> ลาก่อน
อ้าย
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตาย
ตายแน่ๆดูละ
ตอนแรกที่ว่าแอบอยู่ตรงน้ำพุตรงนั้นนะ
ชีวิตน่าจะหาไม่ เอาเอางงงงอีกงงอีก
สีฟ้า
เฮ้ยเขาเล่นจุกอ่ะ
สีฟ้าแม่งเด่นชิบหายเลยนะ
ใครมันแปลงร่างวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาอยู่
ไหนวะ เขาอยู่ไหน
คนหนึ่งคือใครอ่ะ
เขาอยู่ไหนเขาอยู่บนต้นคริสต์มาสแน่ๆ
monkill คุณมาสร้างบ้านต่อแล้ว
Yes.
ทาม
ว่า
เขาอยู่บนบ้านต้นไม้หรือเปล่า
เนียนนะ
ใช่
ไอ้ทามอย่างเนียนอ่ะ
สีฟ้าอาจจะไม่ใช่สีที่กลมกลืนพี่
อยู่ไหนอะมองไม่เห็นอ่ะ
สีฟ้าอาจไม่ใช่สีที่กลมกลืนแต่ว่าผมมันเนียน
เพราะตรงที่อยู่อะมันเนียนสุดไม่มีใครคิดจะมาหาเลย
มันมันเป็นไปไม่ได้มัน ไม่ต้องเป็นไปได้แต่
ไหนอ่ะ มีหรือเปล่า
เราออกมา
ใช้เวลานี้เป็นประโยชน์นะจังหวะนี้
เราออกมาเริ่มต้นลงมอง
พี่รามทำอะไรอะพี่
เดี๋ยวก็รู้ ยังไม่เสร็จเลย พี่ต้องใช้สมองนิดนึง
เฮ้ยพี่เอ็มเกมหมดสามพี่
ดูเขาขำสิฮะ
ขำเหมือนเกมโหมดมาแกล้งกูชัดๆ
อ่า
ตอนนี้ฆาตกรได้พักกินเนื้ออย่างเมามัน
เขายังไม่เห็นเรา
<laughs>
เขายังไม่เห็นเรา
อร่อยไหมโอมามิ
เชี่ยวัววัวเดินถอยหลัง
อ่า
โอ้ฝนตกด้วย
หัวฟ้าเหรอหัวฟ้าต้องอยู่อะไรฟ้าฟ้าไม่ใช่เหรอ หมดเวลาตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นไปได้มันแบบ
สลามนี่มันอยู่ตรงไหนวะสลามบล็อก
เออหัวฟ้าอาจจะแบบ อยู่ในที่ที่เขียวๆก็ได้
<chuckles> มีคนกำลังมาจ้องมองผมอยู่
ทำไมมันหายอ่ะหรือว่าอยู่ใน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๋ไม่มี
ยู
What the fuck
โรซาเลนาย
อยู่ตรงนั้นอะไร
อยู่ไหนอ่ะ เอ๋
อยู่ในแมปนี้ อยู่ในแมปนี้แหละ
เอทีโต
ใครมันใครมันว้ามาหากูวะ
อยู่
ผมเองอ่ะอย่าอะไรอย่าอะไร
อ๋อ อยู่บนหลังคาเหรอ
<laughs> ชน
<laughs> โอเคเดี๋ยวปีนหลังคาเดี๋ยวตกมาตายแน่ๆ
โอเคได้ละ สวัสดีฮะ มีไอ้นี่ว่าบล็อกสลามอ่ะพี่หาบล็อกสลามไม่เจออ่ะเห็นบล็อกสลามไหม
โอ้ยตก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 
อยู่ที่ใดสักที่หนึ่งในแบบนี้ โอ้หิมะ
อ่านี่พี่อันนี้พี่สลาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว thank you ทำไมมันดันไม่ได้วะ
เมื่อไหร่จะหมดเวลาวะ
สิบนาทีพี่ผมปรับเป็นสิบนาทีแล้ว
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
เหลือสามเหลือสามนาทีเหลือสามนาที
จะไหวไหมเนี่ยกู
โอ้ยใบให้หน่อย
อยู่ในแมปนี้อ่ะใบละ
เฮ้ยรู้แล้ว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 
อยู่แถวบ้านอยู่แถวบ้าน
พี่ลารู้เหรอ
บ้านสักบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
พี่แค่เข้าใจหลักสัจธรรมเฉย
บ้านใครวะบ้านเราเหรอเขาปากลัวไปได้เหรอจริงปะเนี่ย
บ้านสักบ้าน
เอ้ยปากลัวได้นะ
แต่เราก็เดินอยู่เราก็เราก็เดินอยู่ตลอดนะ
จริงเหรอ
เออ
มันมันทำไม่ได้ยังไงวะ
อ๋อ
มัน
โอเค
มันทำไอ้บล็อกบั๊กมันทำยังไงวะเดี๋ยวต้องดูก่อน
ใครมันใครมันนี่เล่นสลามวะ
<laughs> ไม่มีอะไรทำอ่ะ
โอ้เอ พี เอส ดอก
ชื่อมันทำยากมากเลยอ่ะ
เอ้ย ตก
เราอยู่ที่ที่มันมีสีขาวๆเยอะๆนั่นแหละ พูดอย่างนี้รู้แน่เลยว่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่หายากคุยเอ้ยกูก็ไม่ได้ชำนาญ
หาอะไรอะพี่
มันช่างใกล้
พี่จะทำให้มันแบบ หาได้ละ เข้าใจปะคือพี่อยากจะให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาสแลบอ่ะ
ที่ ไกลเกิน
ไอ้เหรอก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย เริ่มร้อนละนิดนึงนิดนึงเริ่มร้อนละ
โอ้
เอ้ยนั่งกินข้าวก่อน วิ่งไม่ได้
โอ้โอ้เขาวิ่งได้แล้ว เฮ้ย
แล้วมันมันทำบั๊กยังไงวะ
อ่ะ
อย่าอย่า
เรียบร้อย
เฮ้ย
อย่าตีเรา
死んでいる。